สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Yu-Gi-Oh นะครับTCG นะครับในชุด Battle of Chaos นะครับมาในชุดดัมเมียมแบบนี้เลยนะครับ มาในชุดแบบนี้ก็คือว่า Chaos นะครับ นะก็คือ Dark Magician นะครับ Fusion กับ Chaos Soldier นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับหันข้างแบบนี้นะครับ ในชุด Timeless Battle นะครับ การต่อสู้ไร้กาลเวลา โอ้โห ชื่อชุดแม่งโคตรเท่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการ์ดในชุดนะครับก็จะมี ชุดนี้นะครับ ไม่เหมือนภาษา ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือการ์ดชุดนี้ก็คือมี 24 แพ็คนะครับ ญี่ปุ่นมีประมาณ 30 แพ็คเนาะครับ นี่มี 1 แพ็คมีการ์ด 9 ใบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับการันตีฟอยล์นะครับหน้าในนี้จะมี 1 ฟอยล์แน่นอนนะครับในตอน 1 แพ็ค ครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ในนี้ก็จะบอกชัดเจนนะครับว่ามี 50 common นะครับ 26 ซูเปอร์ แล้วก็ 14 ultra นะครับ แล้วก็ 10 secret แปลว่าในนี้มี 24 ซอง โอเค เราก็จะทำใจแล้วว่า super rare ต่อให้เรา ดวงดีขนาดที่ว่า super rare ไม่ซ้ำก็ไม่มีทางได้ครบ super rare แน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ 14 ultra ก็โอ้โห ไม่มีทางได้ ultra ยิ่งไม่มีทางได้ ultra ครบแน่นอนนะครับ แล้วก็ 10 secret โอ้โห ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่า 1 กล่องผมจำได้นะครับ มีประมาณ1ประมาณ2 secret rare แค่นั้นเองนะครับ โอ้โห ใครจะสะสมนะครับ ก็สุดยอดของความยากนะครับ แน่นอนนะครับ มีรอยซีลเป็นโคนามินะครับ เหมือนกับของญี่ปุ่นเป๊ะนะครับ ซึ่งไม่รู้ใครเลียนแบบใคร ซึ่งอันนี้ ไปคิดกันเอาเองนะครับ อ่ะ มา แกะกันเลย นะครับ แกะแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ กล่องก็ประมาณนี้ครับ มาดำ ดำดำแบบนี้นะครับ กล่องก็ซองหนามากนะครับ ข้างละ 12 12คูณ2เป็น 24 นะครับมาเป็นสูตรคูณกันเลยทีเดียว มาแกะกันเลยครับ ด้วยความรวดเร็ว นะครับ นะครับ DD Head Hunt นะครับEnd of Line นะครับ Monster Rebirth โอ้โห นี่ครับ เป็นการ์ดที่เอาการ์ด ที่เอาการ์ดมาเป็น art นะครับ โอ้โห เท่ นะครับ Band Disple นะครับExist Combine นะครับ นะครับอันนี้ครับ เป็นการ์ดธรรมดาเนาะ นะครับ Smoke Mosquito นะครับ S Force นะครับ อันนี้ผม มีการ์ดที่แบบสุดยอดหายากนะครับ ก็เป็นพวก Dark Magician มังงะนะครับ มีด้วยนะครับ มีในนี้แต่ว่า หายากมากนะครับ หายากมากจริงๆนะฮะ Maple Maiden นะครับ โอบิมารุนะครับ นี่ครับ มากิคุริโบนะครับ โอ้โห สายคุริโบก็ สายจอมเวทสายคุริโบนี่ก็ บังคับนะครับ บังคับหานะครับ Smile Potion นะนี่ผมชอบนะ น่ารักนะครับ ในชุดนี้นะครับ Exclusive Card นะครับ เดี๋ยว เราอาจจะได้เห็นนะครับ เป็นขึ้นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับ นี่ Ultimate Fusion นะครับ นี่ครับ ของเสริมนะครับ Dex c m e r นะครับ ขึ้นซีรีส์ใหม่ก็ นี่ครับ Rock Scale นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ Rock Scale นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัว promo นะครับ เป็นคอมแถมมาใน common นี่ครับ Vampire นะครับ ตัวนี้Mutant นะครับ support นะครับ ในชุดเก่า น่าจะเป็น support สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ Flower Dino นะครับ อันนี้เป็น Exclusive นะ นะครับ Create New World นะครับ โอบิมาดูนะครับนี่ครับ นะครับ Blue Eye นะโอ้ มาแล้วครับ Secret Rare ใบแรกนะครับ Blue Eye Jet Dragon นะครับ โอ้ Jet Dragon โอ้โหเท่จริงๆนะครับ Blue Eye Jet Dragon นะครับ ของ Support Blue Eye นะครับ No Meister นะครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ไม่ใช่ Exclusive นะ แต่น่ารักนะ ไฟโอปอเฮดนะครับ มันเป็น Exclusive เลยเพราะว่า Number มันเยอะอะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็น Exclusive Theme นะครับ อันนี้ นะครับ เป็นคล้ายๆเป็น Shaman King นะครับพันเผ่าไซเบอร์นะครับ อันนี้เป็นทีมพิธีกรรมนะครับ เหมือนเป็นการใส่ Oversoul นะครับ นะครับ มาเป็น Libromancer นะครับ นี่ เป็นขึ้น name ใหม่เลยนะครับ นี่ มาดีครับ นี่ครับ มาดีนะ มาดี อันนี้ Dark Contact นะครับ มาดีตรงที่ ว่าได้บูอายนะ ได้บูอาย อันต้า ถ้า ทรงดีจริง อันต้าต้องได้แล้ว Chaos นะครับ อันนี้ขอเยอะไปนะครับ ขอเยอะไป Ice Jade นะครับ Ice Jade อันนี้ครับ Ice Jade เป็น Ultra Rare นะครับ ทีม Ice Jade ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Ultra นะครับ บล็อกเก่าก็เป็น Ultra นะครับ Ghost Kicks Festival นะครับ ฮึบ นี่ครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเขาทำเป็น <laughs> super rare ทำไมนะ พยายามอ่านหาข้อดีอยู่ นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ตัวธาตุมืดนะครับ อันนี้ครับ นะครับ มาครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางจริงๆนะครับ 12 ซองนะครับ นี่เป็นซองที่ นี่ครับ อลิสนะครับ อลิส Mad Hacker นะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Exclusive เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมว่าน่ารักดีนะครับ เป็นแนวฟิวชั่นนะ ไม่ใช่เป็นแนวฟิวชั่น เป็นตัวฟิวชั่นนะครับ Support Non Effect Monster นะครับ เป็น ตัวนี้ก็จะเป็น Combine Attack ด้วยกันนะครับ แล้วก็ เอาไว้ใช้ตีได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกไว้ใส่นะครับ ช่องว่างหนึ่งก็ใส่ใบนี้ก็ได้นะครับสำหรับ Non Effect Monster นะ หรือไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะ ผมว่า อันนี้เป็นโกซ่านะครับ โอ้นี้ ชอบ เพราะว่าเท่ดี ตัวใหญ่ นะครับ Ultra 1นะครับ อุ้ยอันนี้เป็น Exclusive <laughs> จริงๆไม่ได้เป็น super rare ซะหน่อย นะครับ มา นี่ครับ Fields ของ ไอเจดนะครับ ครับนี่ เห็นของพวกซีเมอร์นะครับน่าเอากลับมาเล่นนะผมมีชุดอยู่ เอากลับมาเล่นSoul and Luna นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นแบบ แถมใน Premium Pack หรือเปล่า น่าจะเคยมาใน Premium Pack มาก่อนมั้งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับ S Force นะครับ S Force นะ Flower Dino โอ้โห นี่ Exclusive มา 3 ใบเลยนะครับ เพราะว่า ซีโมฟนี่ก็ผมมี แต่ผมไม่ได้เอามาเล่นเลย <laughs> นะครับ ครับ เป็นทีมที่น่าอ้อ นี่โห นี่ Nordic นะครับ Nordic นะครับ Nordic มี 4 ใบนะ ผมจำได้ 4 ใบแล้วใน TCG เนี่ยเป็นซุปเปอร์หมดเลย นะครับ ผมคาดหวังว่าอย่างน้อยจะได้สักอย่างละใบก็ดี เป็น เวท2นะครับ มอน2เฮ้ย เวท1แล้วก็กับดัก1มอน2นะครับ นะครับไดโมเพียนะครับโดเมนนะครับ นี่อันนี้น่าจะไม่แพงนะ ถ้าจะแพงสุดก็เป็นได บูไอเจ็ตนะครับ คือแพงสุด แพงสุดไม่ใช่แพงมาก คือแพงสุด แพงสุด แต่ไม่ใช่แพงมากนะครับ นะครับ Dark Dimension นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ อันต้า2ใบ นะครับ นี่ครับ ใบที่2ครับ ใบที่3ของ ผมยังขาดอีก2ใบนะครับ ในความคิดต้องได้ นะครับ ต้องได้สินะครับ ละเป็น อ๋อ Blue Eye Tyrant Dragon อันนี้ใจชื้น ใจชื้นชื่นมื่นนะครับ แต่คนเป่าไม่มีคนเป่าเป็น secret นะครับ คนเป่าเป็น secret นะครับ คนเป่าเป็น secret แต่มีก็ดีนะครับ เป็น Blue Eye นะครับ เป็น Blue Eye fusion กับมังกรอีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยความโหดของเขานะครับ อันนี้เป็นกล่องของไคบะนะครับ นะครับ Charmer พึ่งมืดนะครับ นี่นะครับ ขอให้เป็นนอร์ดิกนะ ไม่ได้ขออะไรมากนะ ขอนอร์ดิก เป็นไงครับ เป็นเวทละกันนะครับ บัลลังก์นอร์ดิก นะครับ เป็นบัลลังก์นอร์ดิกนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เป็น field เวทเหมือนกันนะครับ แต่เป็น field นะครับ อันนี้ต้องเป็นบัลลังก์แน่นอนนะครับ เนี่ยพูดเหมือนรู้เลย พูดเหมือนรู้นะคือใช่ไหม เป็น โอ้โห Master of Chaos อันนี้ดี อันนี้ดีกว่าบัลลังก์นิดนึง ดีเยอะเลยนะครับ Master of Chaos นะครับหัวนี้สุดยอดนะครับ เป็นหน้ากล่อง อันนี้ซึ่งผมก็อยากได้มานานแล้ว จริงๆไม่ได้คาดหวัง แต่ก็ดีครับ นี่ไง Master of Chaos อันนี้โอเคเลย โอ้โห มาครบแล้วครับ Blue Eye Tyrant นะครับ กับ Master of Chaos นะครับ มาคู่กันเลยนะครับ โอเค ดีมากๆนะครับ ก็ถือว่ากล่องนี้โอเคเลยครับ ก็ได้ ธีมของมูโตยุกิกับไคบะ โอ้โห ครบเลย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวประกอบไปแล้วกันนะครับ ก็ได้ใบ top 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 ไหมอ่ะ ก็ไม่ใช่ top มากนะครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่ กล้ารู้จักยูกิก็เราจะรู้จักพวก Dark Magician White Dragon อะไรประมาณนี้ ก็ ผมก็ได้ ก็พอสมควรนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ